อยู่ ชีวิตอะทำไมเนี่ยบางทีซื้อหวยอะผิดไปแต้มนึงมันมีอะไรเกิดมา
อ๋อ เนาะ แต่ หวยอย่างนั้นมันไม่แน่นอนมันไม่เที่ยง เราหวยพระพุทธเจ้าดีกว่านะเที่ยงแท้มั่นคง แล้วก็เป็นที่พึ่ง
ก็อยากจะรู้ว่าจะไป
หวย
ทำบุญ
เอาหวยพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือหวยสามตัวเนี่ยหวยสามตัวก็คือหวยพระพุทธหวยพระธรรมหวยพระสงฆ์เนี่ยถ้าเราพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละที่จะทำให้เรามีความสุขมีความอยาก เราก็จะไม่ทุกข์ไม่โศกไม่เครียดนะ เอาหวยพระพุทธเจ้านะเป็นหลักนะรับรองแน่นอนเลยชัวร์เลย มีแต่ความเจริญนะ แต่หวยทางโลกมันไม่แน่นะ เนี่ยบางคนเล่นมากๆก็เป็นหนี้เป็น
อันนี้เล่นพอดีพอดีไม่ได้เล่นเลย
เอาหวยพระพุทธเจ้าแบบอยู่แบบพอเพียง แล้วเราก็รวยบุญนะ รวยบุญรวยความ ไม่ต้องไปรวยข้างนอกไม่ต้องรวยเงินรวยทองก็ได้แต่เรารวยบุญเราก็ นะเหมือนอาตมาเนี่ยนะอาตมาก็รวยบุญนะ ไม่ต้องไปรวยเงิน นะสาธุนะ โยมในณเลขนะ
ในนะเลข
ในณเลขผู้มีดวงตาแห่งธรรมนะดวงตาแห่งบุญ